สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้เราจะพาคุณวดีไปกินของเด็ดครับ ร้านนี้อบชอบมากฮะ
ร้านอะไร
ให้ทาย
ชื่อ
คำพูน ไปลุยกัน
เฮ้ย ร้านนี้ชื่อเหมาะกับเธอเวอร์
ถูกต้องคำพูนพูนเน้นๆเต็มๆครับ อัดไปแน่นๆ ร้านนี้อบกินบ่อยมากครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะ รับรองอร่อยทุกเมนู
แล้วทำไมเธอกินบ่อยมากทำไมฉันเพิ่งได้มาครั้งแรก
ฮ่าฮ่าเธอนะตลกเก่งนะเราเนี่ยมุกเยอะนะเราเนี่ยมุกเยอะนะเราเนี่ยมุกเยอะนะเราเนี่ยไร้สาระไร้สาระตลอดผู้หญิงคนนี้ไร้สาระมากครับพูดเลย
จริงอ่ะ จริง เออ
นะ
แล้วเราก็เดินมาถึงนะคะ
ถูกต้องครับผม
ในร้านที่โอ๊บอยากจะพาวดีมานะคะโอ๊บบอกอร่อยมากมากินหลายครั้งแล้วแต่นี่วดีเพิ่งมาครั้งแรกและครั้งก่อนๆคือ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ครั้งก่อนก็คือตั้งแต่ก่อนรู้จักเธอไงวดี ว้าว
เหรอ
ใช่
หมายถึงว่าแฟนเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่กับผู้ชาย
กับผู้ชาย <laughs> อันนี้พีคกว่าเดี๋ยวก่อนกับ
ถูก กับเพื่อนชายมาเข้าเรื่องแล้วเสียเวลาไร้สาระ
ไม่ อันนี้พีคเดี๋ยวก่อนฉันว่าอันนี้พีคกว่าเดี๋ยวก่อน
เออ มาเร็วๆเสียเวลาไร้สาระเร็วๆฉันจะกินแล้วฉันหิวของมันเต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ยเร็วๆสั่งกันรอจนครบมาปลาส้มทอดครับแหนมส้มทอดปลาส้มทอด
พีคอะ โอ้โห เนื้อดูหนาดี
เนื้อหนานุ่มขาวละมุนมากดูพริกพริก
นี่พูดถึงปลาหรือเปล่า
ปลาปลาปลา
พูดถึงปลาเนาะ
หรือให้พูดถึงเธอ
นั่นแน
แน่่มา เรามาลุยกันเลยดีกว่าโอ้โห
เฮ้ยดูดี
โอ้โห โอ้โห จะเล่นทั้งหนังเลยอะสะใจอะ
มันต้องกินหนังด้วยใช่ไหมถึงจะโดนเหรอ
เออ หนังมันแบบ
โหโทษนะมด
เหนียวนุ่มมาก
อ้าว โอบคะกินถึงใบรองจานแล้วนะคะ
เด็ดขาดมาก ถูกกินถึงใบตองเลย ปลาส้ม สุดยอด
ปลาส้มอ่ะจัดไปค่ะคุณ
มาพริกเน้นๆลุย
พริกร้านนี้เป็นไงคะ
ร้านนี้ดีมาก กลมกล่อมมากปลาก็คือกินเหมือนกินเมี่ยงอะ
<laughs>
มาไปกินเลยดีกว่าอย่างเงี้ย สวยงาม เนี่ย แบบนี้นะฮะเหมือนกินเมี่ยงเลยนะครับ แล้วก็พลิกไป พลิกไป เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย แบบนี้สวยงาม มา มา ลุย ผมไม่กล้าเต็มปากเลยอ่ะอร่อยมาก
ตกลงนี่ยังยืนยันว่าพาฉันมากินเนาะ
ใช่
ฉันยังไม่ได้กินเลยพาฉันมากิน
ต้องชิมต้องชิมต้องชิมให้ทุกคนรู้ก่อนว่ามันอร่อยยังไงคุณวิดีค่อยค่อยค่อยกินตามนะฮะ
โอ้โหโอ้โห อันนี้อะไรคะ
มาครับหมกหน่อไม้คอหมูครับผม
เฮ้ยมีคอหมูด้วยชอบกินคอหมู
นี่ครับนี่ครับสุดยอด
เฮ้ย
มาจะชิมให้ดูสักทีนะว่ามันเป็นยังไง
เนาะ
คุณวดีจะได้แบบเข้าใจรสชาติที่ของแท้
ฉันต้องเธอกินแล้วฉันจะเข้าใจเหรอ
เข้าใจไม่ใช่อธิบายเป็นคำพูดให้เธอฟังไง
เหรอ
มา พอดีคำไปเลยนะเนี่ยลุย
เป็นไง หน่อไม้ต้องนุ่มๆนะถึงจะอร่อย
หน่อไม้นุ่มมาก
แอนคอหมูนะคะเข้ากันเข้ากันวะ
อร่อยมากอ่ะ เข้ากันสุดๆเลยอ่ะ
สุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยอ่ะ
สุดๆไปเลยอีกแล้วนะ
เสียเวลาทำไมอยู่เนี่ย
<laughs> ฉันว่ามีคนที่ดูอันเนี้ยจะต้องเกิดไม่ทันเพลงที่เธอร้องเมื่อกี้
มา ลุย
หน่อไม้มันต้องไม่มีเสี้ยนนะถึงจะอร่อย
นิ่มเลย
ไม่มีเลยฮะ
หน่อไม้นุ่มกรอบ
เออ
กรุบกรับกรุบกรับเลยอ่ะแล้วคอหมูเด้งมาก รสชาติแบบนัวๆนัวๆจริงอ่ะ
ถ้าหน่อไม้ไม่มีเสี้ยนคือดี เจอเสี้ยนแล้วเสียลม
เอาเหลือคนไม่ดีกินอ่ะ
เออเหลือเนาะฉันชอบกินหน่อไม้ก็จะไม่เหลือแล้วเนี่ย
จะหมดละ อันนี้ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด หอยนางรมอวบอิ่มมาก
อันนี้คือยำหอยนางรมนะคะ คลุกเคล้ากับกระเทียมเจียว
ยำหอยนางรม โอ้โห
พริกแห้งมันเผ็ดร้อนนะ
เล่น เผ็ดร้อน เหมือนฉันไง
โอ้ยพอ
แต่ถึงต้องเตรียมตามเข้าไปเลยนะ มา ลุย
กินทั้งต้นนี้เลยเหรอ ไม่ต้องเด็ดเลยเหรอ ใช่เหรอ
วิตามินนั้น
วิตามินไปอีก
รสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะ
ข้าวจี่มีการหมุนโชว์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 โชว์ตัวค่ะโชว์ตัวข้าวจี่โชว์ตัวนะคะ
หมุนโชว์หมุนโชว์
นุ่มดีนุ่มดี
นุ่มเลย อร่อย ก็จิบอะไรที่มันกินแล้วแบบได้ความสนุกกับชอบนี่คือตอนเด็ก
โอ้โหตอนเด็กๆตอนเด็กๆยังจำได้อะ
ๆผ่านมาประมาณ 3 ปีที่แล้ว
มันผ่านมาประมาณ40 ปีแล้ว
เย็นไว้ผักขนมจีนทรงเครื่องครับ
อือหือ
มะนาวน้ำดีมาก ยอด
นี่อย่างนี้ถึงจะเป็นทรงเครื่องนะคะ
ต้องครับ นี่
มีถั่วงอกมีหอม มีผักกาดดองเหรอ
ใช่มีพริกแห้งมีแคบหมู
พริกแห้งแคบหมูแคบหมูอร่อย
ใช่แคบหมูร้านนี้ดีมากพูดเลย มา เรามาลุยกันสักคำหนึ่ง
โหคำของเธอเท่ากับ3คำคนอื่นอะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรล่ะ
อ๋อคำพูนอ๋อ
คำพูน มา
รอ
ลุย
กินตามชื่อร้านนี้
มันแน่นมาก
ไม่มากอีกแล้ว
ตามนี้
แต่แคบหมูร้านนี้อร่อยชอบมากเลยอ่ะ
มันมีความหวานมันมีความแบบความเด้งความนุ่มความหอมความละมุนแล้วมันตัดด้วยความกรอบของผักกับถั่วงอก และมีความเปรี้ยวของมะนาวตามเข้ามาสุดยอด
คนชอบแซ่บๆก็ต้องร้านนี้นะหมายถึงว่ามีอะไรแซ่บๆเยอะ
มา ทีหนึ่งต้อง เอาพริกตบตามอีกเม็ดหนึ่งสะใจลุย
วันนี้เรามากัน2 คนนะคะแต่เราสั่งอาหารเยอะมากประมาณ10 อย่างได้ เพราะอบอยากกินไปหมดซะทุกอย่าง
กินแทนทุกคนไง จะรู้รสชาติเป็นยังไง
กินแทนทุกคน 2 คน10 อย่างเหรอ ใช่เหรอ
โคตรฟินเลยอ่ะ นี่มา
นี่เดี๋ยวเราจะมีตำถาดอีกนะคะ ซึ่งตำถาดเนี่ย มันน่าจะกินได้ประมาณ4 คน เท่ากับเราสั่งอาหารทั้งหมด13 อย่างเหรอ
10 กว่าอย่างอะมาตำหลวงพระบางตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางคือเส้นอะไรเอ่ย
เส้นมะละกอจะหนาๆ
อ๋อ คือเส้นมะละกอเหมือนกัน ไหนลองซิ
มา ตำหลวงพระบาง กินแก้มกับใบบัวบก
ใช่เหรอ นี่คือใบบัวบกเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้คือใบบัวบกเหรอ จริงเหรอ
ใบบัวบก
อ๋อใบบัวบกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
ที่ฉันชอบกินเนี่ย
อ๋อ ฉันก็เห็นน้ำขวดๆของเธอ
นี่แหละใบบัวบกมา ตำหลวงพระบางจัดไป ลุย กรอบขึ้นจมูก
อ่ะปากด้วยค่ะอ่ะค่ะ
กลมกล่อมมาก
นี่ลูกเพื่อนฉันดูดนิ้วตามเธอนะ
กรอบหายใจมากเลยอ่ะดีจริง
คืออะไร
ฟินมีความสุข
เอาฟินมีความสุขไปอีก
มาก
ชอบมากไปอีก
ดีดี
อันนี้คืออ่อมไก่
อ่อมไก่
โอ้ยอยากกินฟักทอง
แกงอ่อมไก่แกงอ่อมไก่คุณไม่ได้อยากกินฟักทองสบายแล้ว สบายแล้วอ่อมไก่ก็ดีเอาฟักทองสบายแล้ว
สบายเธอใช่ไหม
อืม
ใช้ช้อนกลางกินข้าวตลอด
อ่อมไก่อ่อมไก่อ่อมไก่ มันจะได้ถึงใจไม่งั้นซดน้ำแล้วมันไม่สุดมาเดี๋ยวเทต้องเทต้องเท
เป็นยังไง
อร่อยมากคล่องคอมาก
คล่องคอ
คล่องคอมาก
คล่องคอ
รสชาติดีมากชอบมากๆ
ทำงานขอให้คล่องอย่างนี้นะคะ ขอให้คล่องเหมือนกินนะคะ เวลาทำงานนะคะ เนี่ยพอกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ง่วง
คอมากตาเริ่มปือแล้ว
เอ่อ
ฟินละโอ้ยยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มแต่ว่าอิ่ม
อิ่มแล้วก็ง่วง
มาเป็นอ่อมไก่แล้วต้องกินไก่เนี่ย จัดไป
เมื่อกี้ขึ้นรถมานะคะ สลึมสลือ สลึมสลือ พอถึงร้านอาหารฟ้าบ
ตื่นปู๊ดเลย
เส้นประสาททุกเส้นกระตุกขึ้นมา
ตื่นหมดเลย มา อ่อมไก่จัดไปลุย
ช้อนเขาจะหักแล้วอะ
เนื้อไก่เด้งมากดี ชอบกินอ่อมชอบกินพวกแกงพวกนี้อร่อย
ใช่ มีฟักทองมันทำให้หวานรู้ไหม
มันหอมมัน มันหอมผักชีลาวอ่ะชอบมาก
อันนี้ผักชีลาวเหรอ
ผักชีลาวใบแขก
เธอไม่กินฟักทองเหรอ อร่อยนะ
ก็เอาเหอะฉันไม่อยากแย่งเธอ
<chuckles> จริงๆ
กินเยอะๆลอกคราบเร็วๆ ผักก็ยังอร่อยได้มา ลุย
ก็ดูสิคะกระเด็นกระดอนไปหมดทุกมุม
ยอดทุกอย่างโอ้ยร้านนี้เจ๋งจริง จริง นี่ครับตำถาดครับ
โหแค่ดูก็น้ำลายไหลแล้วอะ
ใช่วันนี้เขาจัดโปรลด 50% นะครับทั้งเดือนเลยพาคุณไปเดียวมันลุยฮะ
ตำถาด โอ้ยเธอพามาเพราะว่ามันมีโปรใช่ไหม
ถูกต้องโปรครึ่งราคาครับ จัดไป
ถาดนี้เหลือเท่าไหร่
ตำถาดนี้เหลือ 110 บาทครับผม
เหลือครึ่งราคา เฮ้ยจริงเหรอ
ถูกต้องเฟี้ยวมาก
ถาดใหญ่เวอร์
ใช่ตำขโยงครับ
ทำไมขยง
เพราะมันเป็นข้าวปุ้นล้วนๆขนมจีนล้วนๆเดี๋ยวสาวเส้นที่สะใจไปเลย อันนี้คือลาบเป็ดครับดูพริกดูพริก
ลาบเป็ดนะคะ
โอ้ยสะใจนี่ฮะน้ำตกเนื้อโคขุนว้าวโอ้โห สะใจมากอย่าเอาเข้าปาก
ดูดิ
ดูดีมาก แล้วก็นี่หมูย่างเฮ็ดคักๆครับ
อ่า ก็ เห็ดคักๆคืออะไรเห็ดคักๆคืออะไร
เฮ็ดคักๆคือตั้งใจทำมาก
เหรอ
โอ้ยดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม สุดยอด
ก็เหมือนเดิมนะคะมาสองคนเหมือนกินสี่คนนะคะ
น้ำลายไหล จัดไป มาเสิร์ฟมาให้สุด มาเราคลุกนะครับ โอ้ยตำถาด
คลุกไปค่ะคุณ
โอ้โห เอาให้เข้าเนื้อเอาให้เข้าเนื้อ เอาให้เข้าเนื้อน้ำลายไหล
ดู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 
โอ้น้ำลายไหล
อย่าไหลลงไปในถาดนะขอร้อง
โอ้ย
อือหือ
โอ้ยสีสันรันจวนมาก
ใครน้ำลายไหลยกมือขึ้น
ฉันนี่แหละกำลังยกขึ้นมาอยู่เนี่ย
<laughs>
มาซัดเลยดีกว่า โอ้ย ฟินมากพอดีคำไป ลุย
อือหือ
กลมกล่อมมากเลยอ่ะ
แหนมกินกับเส้นเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเข้าไปอีกใช่ไหม
มา ใช่จัดเข้าไปดอกนึง
โอ้โห
ลุย
อือหือ อร่อยไหม
โคตรอร่อยอ่ะ
เข้ากัน เข้ากันดี
เข้ากันเวอร์
เข้ากันเวอร์เข้ากันเวอร์กินกับไข่ก็น่าจะดีนะ
ฟินมาก ไข่น่าดีนะ
ลองสิ
ลงตัวมากมาลุย
เข้าปะ
โคตรเข้าเลย
โอ้โหอะไรจะลงตัวหมดทุกสิ่ง
อร่อยมากเลย
อืมมาหมุนมือไปค่ะ
สุดยอดครับมากลองนึกภาพรสชาติอยู่ในหัวเต็มไปหมดเปรี้ยวหมดเลยอ่ะ ตำขโยง
ตำขโยง
ใช่
มากันทั้งขโยงท่าฉลงท่าใช่ปะ
ขนมจีนแน่นๆ ใช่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 
หมอยาไงละครช่องสาม
เย็นไว้ไม่รู้ยามไม่ยามไม่รู้เอาซัดก่อนแล้ว มาตำขโยงท่าฉลงลุยกันไป
อืม ท่าฉลง
ลุย
โปรโมทละครด้วยนะคะเรากินข้าวก็ต้องโปรโมทละครนะคะ
เจ้มจนมาก
เจ้มจนเจ้มจน
ข้าวปุ้นดีมาก
โอ้ยครึ่งจานไปละฉันจะไม่ได้กิน
เป็นเมนูที่แบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ
ลงตัวใช่ไหม
ลงตัวมาก
เธอเป็นคนชอบกินขนมจีนอยู่แล้วอะ
ถูกลงปากไปเลยลุย
นี่ไม่รู้ใครพาใครมากินสรุปยังไงเนาะนี่คืออบบอกพาวดีมากินนะ
เหลือเธอ
นี่ใครพาใครมากินคะ ลองพามากินหรือว่ายังไงคะหรือพามาดูคะ
พาเธอมากินไงเดี๋ยวชิมให้เธอก่อน ลาบเป็ดว้าว
อืมร้านนี้ดุดดั่งรู้ใจพริกเยอะเวอร์ โอ้มีพริกแห้งด้วยอ่ะ
ใช่อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าแต่งจานนะฮะ
เผ็ดร้อนสะใจไปเลย
ถูก โคตรดีอะ
อือหือพริกดูพริก
ลาบเป็ดอร่อยๆหายากมากนะฮะสุดยอดลุย
มีทั้ง
ละมุนมากพริกดีมากเลยชอบมากเลยหอม ลุย
ดีๆฮะ
เป็นสุดๆเลยนะ
และอันนี้นะคะคือของโปรดของอบแน่นอน น้ำตกเนื้อโคขุน
ความฉ่ำ เนื้อเน้นๆครับ
กินด้วยมือถึงจะอร่อยนะ
ถูกต้องต้องเปิดมือลุย
เป็นไงเนื้อนุ่มปะ
นุ่มมาก เนื้อจริงๆอ่ะ
โอ้โหดูดิ
เนื้อนุ่มสุกกำลังดีมาซัดเต็มๆไปเลยลุย เป็นว่า
อันนี้นะคะเป็นหมูย่างเฮ็ดคักๆหมายความว่า
ครับหมูย่างแล้วมีปลาร้าให้คักๆด้วยว้าว
ตั้งใจทำมากทีเด็ดมันคือปลาร้า
อยู่ตรงนี้ มาทีเด็ดมัน
ทีเด็ดนะคะคือปลาร้าเนี่ยแหละค่ะ
นี่ครับ กดหนักๆเลย
ค้างก่อน
นี้เลย โอ
ดูความเยิ้อะ
ลุย
กินทีละชิ้นไม่ได้นะกินทีละ3ชิ้นไง
นัว นัวมาก
โอ้โหโอ้โหดูวิธีการปั้นข้าวเหนียวนะคะปั้นข้าวเหนียวนะคะ
ตรงนี้
นี่จริงๆ ข้าวเหนียวกับปลาร้าเฉยๆก็ได้เหรอ
ถูกต้อง
ก็อร่อยแล้วเหรอ
แค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้วลุย
เหมือนเขารู้ใจก็ให้พริกมาเพียบเลยอะ
สุดยอด ร้านนี้นะครับแซ่บทุกอย่างนะถ้าใครอยากรู้อยากลองนะต้องมาโดนรับรองว่าเฉียบสะใจ
ใช่ใครชอบความแซ่บอะมันมี ความแซ่บให้เลือกหลากหลายมาก
ถูกต้องครับ
หลายแบบมาก
ใช่
เยอะดีชอบร้านเมนูเยอะๆ
ถูกต้องแล้วดีทุกอย่างจริง มาส่งท้าย กินหอยจะได้ฟิตๆลุย ยอดจริงอ่ะ เยี่ยม
เหรอ
กินต่อกินต่อได้